ความตายอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิด เพราะทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นอนัตตา หากเราเข้าใจสัจธรรมของธรรมชาติข้อนี้ดีมากพอ เราจะใช้ชีวิตได้อย่างตามที่เราตั้งใจดังปณิธานที่เราคาดหวังไว้ สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวของความตายกันครับ คืออย่างนี้ครับทุกคนคลิปในวันนี้จะเป็นคลิปที่ออกแนวเป็นเชิงจิตวิทยาสร้างแรงบันดาลใจให้ข้อคิดต่างๆ ซึ่งมันจะออกแนวแปลกแหวกแนวหน่อย มันจะออกแนวแบบติดๆหน่อยนะครับนะ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความตายกัน เพราะว่าด้วยความที่ว่าคนเราเนี่ยมักจะมองว่าความตายเป็นเรื่องไกลตัว โดยเฉพาะคนที่ไม่ได้เป็นโรคร้าย และคนที่ยังอยู่ในวัยหนุ่มสาว หรือว่าอายุยังน้อยอยู่คุณอาจจะมองว่าความตายเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับคุณ แต่ความเป็นจริงแล้วความตายอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดครับทุกคน วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องราวเกี่ยวกับมุมมองเกี่ยวกับความตาย ในการให้ข้อคิดกับทุกคนครับนะว่าผมเนี่ยคิดอย่างไรเกี่ยวกับความตาย ซึ่งมันอาจจะเป็นมุมมองใหม่ๆแปลกแหวกแนวที่คุณอาจจะ ไม่เคยเจอมาก่อน หรือว่าอาจจะได้อะไรดีๆกลับไปจากการฟังคลิปนี้ครับ เหตุผลที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาก็เพราะว่า พี่ชายสุดที่รักของผมนะครับที่เป็นนักเขียนนักจิตวิทยาเนี่ยก็คือคุณขุนเขา สินธุเสน ขจรบุตร เขาได้มีโครงการ นิทรรศการสามวันสุดท้ายเพื่อการตายอย่างสงบ ที่เขาจะพาตัวเขาเองมาจัดการแสดงผ่านการทำ Dry Fasting หรือว่าการอดอาหารและน้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นเวลา สาม วันเต็ม เพื่อเรียนรู้เข้าใจกระบวนการตามธรรมชาติของร่างกาย โดยเฉพาะการเข้าใจถึงร่างกายในระยะใกล้เสียชีวิตที่ไม่ต้องการสารอาหารและน้ำอีกแล้ว เป็นการเรียนรู้ผ่านวิชาชีวิตผ่านการเรียนรู้ร่างกายโดยภายในงานมีข้อมูลให้ความรู้ให้อ่านและมีหนังสือคู่มือชีวามิตรแจกฟรีสำหรับผู้เข้าร่วมชมนิทรรศการทุกท่าน จัดการแสดงตั้งแต่วันที่ สามสิบ สิงหาคมถึง หนึ่ง กันยายน สองห้าหกเจ็ด ที่ บี บี House คลองตัน เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วผมก็เลยอยากจะมาทำคลิปในการที่มาแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับความตายในมุมมองของผมครับว่าผมเนี่ยมีเรื่องราวข้อคิดต่างๆเกี่ยวกับความตายอย่างไรบ้างนะ ซึ่งมันอาจจะเป็นข้อคิดมุมมองใหม่ๆให้กับคุณก็ได้ครับ ทุกท่านครับแท้ที่จริงแล้วความตายอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดครับ เราหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าหากว่าเราเนี่ยมีอายุที่ยังน้อย หากว่าเราไม่มีโรคอะไรที่เป็นโรคร้ายแรงนะครับ หรือว่าแบบเราไม่ได้มี เรียกว่าลักษณะเสี่ยงที่อาจจะนำไปสู่ความตายในเร็ววันเนี่ยเราก็คิดว่าความตายเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบโอ้ยแบบห่างไกลตัวฉันอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่เลยครับ ความเป็นจริงแล้วเราทุกคน เกิดและตายอยู่ทุกวันครับ เรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เราเนี่ยคือมีการเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลานะครับ คือเราเนี่ยมีการเกิดขึ้นและตั้งอยู่และดับไป หรือที่เราเรียกว่ากฎไตรลักษณ์เนี่ยตลอดเวลานะครับ ร่างกายของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลยนะครับ ร่างกายของเราในวันนี้กับเมื่อห้าปีที่แล้วก็คนละร่างกายกัน เพราะว่ามันมีการเกิดและตายอยู่ตลอดเวลา ซึ่งทุกอย่างเนี้ยที่ผมพูดในวันนี้เราเรียกว่าโลกของอนัตตาครับ คำว่าโลกของอนัตตาเนี่ยนั่นหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีตัวตนอยู่จริงครับ ทุกอย่างเป็นสิ่งสมมุติขึ้นมา ทุกอย่างเลยนะครับนะเป็นสิ่งสมมุติขึ้นมาหมดเลยนะเราเราคิดง่ายๆเลยก็ได้ว่าทุกอย่างที่เป็นสสารน่ะที่เป็นสิ่งของที่คุณจับต้องได้ที่เป็นสสารนะครับ เมื่อเข้าไปสู่ในโลกระดับอะตอมขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็คือประกอบด้วยโปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอนเหมือนกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นหมายความว่าไงเพราะฉะนั้นหมายความว่าตัวตนที่แท้จริงของสสารในแต่ละประเภทอ่ะมันก็ ไม่มีอยู่จริงไงเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สมมุติขึ้นมาเพราะว่าถ้าเข้าไปในโลกที่ลึกกว่านั้นมันก็คือเป็นสิ่งเดียวกันทุกสสารแล้วมันก็ประกอบไปด้วยสามอย่างนี้มันก็คืออะตอมเหมือนกันอะไรแบบนี้นะครับนะเอาเป็นว่าผมอธิบายให้เข้าใจง่ายๆแค่นี้แล้วกันขอไม่ลงเชิงลึกมากแล้วกันนะก็เพียงแค่อธิบายให้เข้าใจเบื้องต้นว่าอ๋อทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นแค่สิ่งสมมุติขึ้นมานะครับนะมันล้วนแล้วแต่เกิดดับเกิดดับตลอดเวลานะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะอธิบายให้เข้าใจง่ายกว่านั้นก็คือผมอยากจะยกตัวอย่างจากชีวิตตัวคุณเองว่าทำไมผมถึงพูดว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเกิดดับตลอดเวลาคุณนั้นเกิดและตายอยู่ตลอดเวลา ง่ายๆเลยครับ ร่างกายของคุณเมื่อห้าปีที่แล้วกับตอนนี้ คือคนละร่างกายกันครับ อ่าหมายความว่ายังไงหมายความว่าร่างกายของคุณเมื่อห้าปีที่แล้ว ตายไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คือร่างกายใหม่ไม่ใช่ร่างกายเดิมเมื่อห้าปีที่แล้วเพราะเซลล์ของเราเนี่ยมีอายุที่จำกัดอายุของเซลล์เราเนี่ยมันอยู่ไม่ถึงห้าปีหรอกครับมันอยู่ได้ไม่นานขนาดนั้นนะเซลล์เราเนี่ย ตายและร่างกายก็สร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาแทนที่ตลอดเวลา นะมันก็เลย กลายเป็นว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยก็คือมีการ สร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาทดแทนเซลล์ที่ตายตลอดเวลาเพื่อทำให้ร่างกายเนี่ยมันยังคงอยู่ต่อเนื่องต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นจริงแล้วเนี่ย เราทุกคนเนี่ยมีการเกิดดับตลอดเวลามีการตายและเกิดใหม่ตลอดเวลานะครับหรือว่าเอาจริงๆเนี่ยร่างกายของคุณเมื่อวานนี้กับวันนี้ก็คนละร่างกายกันแล้วด้วยซ้ำเพราะว่าร่างกายของคุณเมื่อวานนี้ที่เซลล์เต็มไปทั่วร่างกายของคุณเนี่ยก็มีเซลล์ที่ตายเต็มไปหมดและมีเซลล์ที่เกิดใหม่ขึ้นมาเต็มไปหมดนี่คือความจริงอย่างหนึ่งครับนะเพียงแค่ว่าเราเนี่ยอาจจะไม่รู้ตัวนะเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันรวดเร็วมากเราจนสังเกตไม่ทันนะครับหรือว่าเราอาจจะไม่สามารถรับรู้ได้อะไรแบบนี้ว่าอู้เซลล์ของเราเนี่ยมันตายทุกวันแล้วก็มันเกิดใหม่ขึ้นมาทุกวันคือร่างกายเนี่ยสร้างเซลล์เก่าขึ้นมา แทนเซลล์ใหม่ทุกวันอะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้น ความเป็นจริงแล้วทุกอย่างไม่มีตัวตนอยู่จริงครับนะทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งสมมุติขึ้นมาแม้แต่ร่างกายของเรา เพราะฉะนั้นในเมื่อตัวตนที่แท้จริงอ่ะมันไม่มีอยู่จริง มันก็เลยอาจจะให้ข้อคิดได้อีกข้อคิดหนึ่งก็คือ นั่นหมายความว่าเราเองก็สามารถพัฒนาตัวตนของเราเองได้ครับเพราะว่าตัวตนที่แท้จริงมันไม่มีอยู่จริงไงมันเป็นแค่ตัวตนชั่วคราว วันนี้อาจจะเป็นตัวตนของเราที่ยังไม่พัฒนา วันพรุ่งนี้ ร่างกายของเรานั้นก็พัฒนาตัวตนใหม่ได้อะไรแบบนี้ เราออกกำลังกายใช่ไหมแน่นอนว่าพอออกกำลังกายปุ๊บระบบกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยมันก็ทำงานเปลี่ยนไป มันก็มีการสร้างกล้ามเนื้อใหม่ขึ้นมาเนี่ยเซลล์เก่าก็ตายไปเซลล์ใหม่ก็ทดแทนขึ้นมาแล้ว เราก็ถือว่าเราพัฒนาเรื่องของร่างกายเราได้ละอะไรแบบนี้เราก็พัฒนาทาง physical ได้มากขึ้นละอะไรแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นข้อคิดแรกที่ผมอยากจะฝากบอกเอาไว้เกี่ยวกับความตายก็คือ เรา ตายตลอดเวลาและเกิดใหม่ตลอดเวลาครับเซลล์ของเรา ทุกวันนี้ก็คือคนละเซลล์กับเมื่อห้าปีที่แล้วยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันมีการเกิดดับ มีการเกิดมีการตายตลอดเวลาเพียงแค่ว่าเราไม่รู้สึกตัวเท่านั้นเองครับ เมื่อกี้นี้ผมพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับความตายของร่างกาย ตอนนี้ผมจะมาพูดอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของความตายของจิตใจครับนะ หรือที่เราอาจจะเรียกว่าจิตใจแห่งความเป็นอนัตตาครับนะก็คือจิตใจแห่งความเป็นไม่มีตัวตนอะไรเลยก็คือมีแต่ความว่างเปล่าหมดเลยเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงและเป็นสิ่งสมมุติตลอดเวลานะครับคือทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาและแท้จริงแล้วทุกอย่างเป็นสิ่งสมมุติขึ้นมานะ คืออย่างนี้ครับผมอธิบายอย่างนี้ครับว่าจิตใจเนี่ยก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์และจิตใจอะเนาะก็คือในฐานะที่ผมเนี่ยก็ศึกษาศาสตร์เกี่ยวกับจิตวิทยามาระดับหนึ่งนะผมก็มีความรู้สึกว่ามนุษย์เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงเร็วมากเรื่องของอารมณ์และจิตใจอารมณ์เนี่ยเปลี่ยนแปลงได้เสี้ยววินาทีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอารมณ์ทุกอารมณ์ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สมมุติขึ้นมาเหมือนกันแท้จริงแล้วอารมณ์เหล่านั้นน่ะมันไม่มีอยู่จริงหรอกเราเพียงแค่สมมุติมันขึ้นมาเพราะฉะนั้นอารมณ์ก็เปลี่ยนแปลงได้เช่นเดียวกันอารมณ์ก็ตายได้และเกิดใหม่ได้เช่นเดียวกันอารมณ์ก็เกิดดับเกิดดับตายแล้วก็เกิดใหม่อารมณ์เมื่อเรามีอารมณ์ รักเมื่ออารมณ์รักตายเมื่อเราหมดรักอารมณ์รักเราก็ตายก็กลายเป็นอารมณ์โกรธเข้ามาแทนที่อารมณ์โกรธก็เกิดขึ้นมาใหม่แทนอะไรแบบนี้นะครับนะ ทีเนี้ยผมก็อยากจะฝากบอกเอาไว้ว่าอารมณ์ในทางด้านที่ไม่ดีเช่นอารมณ์โกรธอารมณ์หลงอารมณ์โมโห อารมณ์อิจฉา หรือว่าอารมณ์อะไรก็แล้วแต่ในทางด้านที่ไม่ดีเนี่ย เราก็สามารถส่งต่อความตายให้กับมันไปได้เหมือนกันครับเพื่อให้เราเนี่ย เกิดอารมณ์ใหม่ที่เป็นอารมณ์ในทางด้านที่ดีหรือว่าในทางที่ดีที่สุดก็คือไม่ต้องไปเสพอารมณ์อะไรเลยนะครับนะก็คือไม่ต้องไปยุ่งกับอารมณ์อะไรเลยคือไม่มีอารมณ์อะไรเลยก็ถือว่าเป็นอีกทางหนึ่งที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ ทุกข์น้อยลงได้อ่าประมาณนี้แล้วกันเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะฝากบอกเอาไว้ก็คือจิตใจของเราเองนั้นก็เป็นสิ่งที่สมมุติขึ้นมาเหมือนกันจิตใจของเรานั้นเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเหมือนกันจิตใจของเรานั้นอารมณ์ของเรานั้นเปลี่ยนแปลงได้เสี้ยววินาทีเหมือนกันเราสามารถส่งความตายให้กับอารมณ์ที่ไม่ดีอารมณ์ด้านโมสะนะครับอารมณ์ด้านโทสะอารมณ์ด้านโมโหอะไรเนี่ยส่งความตายให้มันไปเลยนะครับนะแล้วให้เกิดอารมณ์ใหม่ในทางด้านที่ดีแทนนะ อารมณ์มนุษย์เปลี่ยนแปลงเร็วแค่ไหนคุณคิดง่ายๆแล้วกันคุณดูจากนักกีฬาก็ได้นักกีฬาเนี่ยคือตัวอย่างที่เห็นชัดที่สุดเพราะว่าอารมณ์ของนักกีฬาเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้ในเสี้ยววินาทีตามรูปเกมเห็นไหมแบบตอนแรกกำลังจะชนะอยู่แล้วอีกนิดเดียวเองอู้แบบเวลาเกือบจะหมดแล้วอีกนิดนึงกำลังจะชนะแล้วอีกนิดนึงเสี้ยววินาทีนึงแพ้เฉยเลยพอเสี้ยววินาทีนึงที่แพ้เนี่ยกลายเป็นว่าอารมณ์เปลี่ยนเลยนะครับจากอารมณ์กำลังแบบดีใจสุดขีดกลายเป็น เศร้าเสียใจสุดขีดแทน อะไรแบบนี้น้ำตาเนี่ยไหลเหมือนกันแต่จากน้ำตาที่กำลังจะได้แชมป์แล้วกำลังดีใจมากแบบน้ำตาที่แบบฉันกำลังจะชนะแล้วกลายเป็นน้ำตาแห่งความพ่ายแพ้แห่งความเสียใจแทน เห็นไหมครับนักกีฬาคือตัวอย่างที่เห็นชัดสุดว่าอารมณ์ของเรานั้นเปลี่ยนแปลงได้เร็วแค่ไหน เพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือความจริงอารมณ์ของเรานั้นเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาหากเราเข้าใจสัจธรรมข้อนี้เราจงส่งมอบความตายให้กับอารมณ์ในทางด้านที่ไม่ดีเถอะครับ แล้วให้อารมณ์ในทางด้านที่ดี กำเนิดขึ้นมาใหม่หรือดีที่สุดคือกำเนิด เรื่องของการฝึก ไม่ใช้อารมณ์หรือว่าไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของอารมณ์ครับ เงื่อนไขนาฬิกาทรายชีวิตไม่ได้เป็นสิ่งที่แย่เสมอไป คำว่าเงื่อนไขนาฬิกาทรายชีวิตเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไรมันหมายความว่า เป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่เรารู้ตัวว่า ชีวิตของเรานั้นมีการนับถอยหลังแล้วเราเริ่มรู้แล้วว่าเราอาจจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานอาจจะอยู่ได้อีกสามปีหนึ่งปีอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็ถือว่านาฬิกาทรายของชีวิตเริ่มทำงานแล้วเพราะว่าเรารู้ละว่าเราอยู่ได้อีกไม่นาน หลายๆคนนะครับที่นาฬิกาทรายชีวิตทำงานเช่นคุณป่วยเป็นโรคร้ายที่จะอยู่ได้อีกเพียงแค่สามปีคุณอาจจะเข้าใจว่าคุณโชคร้ายจังเลยที่คุณมีชีวิตอยู่ได้อีกเพียงแค่สามปี หากว่าคุณเป็นนักโทษแดนประหารที่เพิ่งรู้ข่าวเมื่อเช้านี้ว่าวันนี้จะต้องถูกประหารชีวิตคุณอาจจะคิดว่าคุณโชคร้ายจังเลยที่มีชีวิตอยู่ได้อีกแค่ไม่ถึงวันหนึ่งเพราะว่าเพิ่งรู้ข่าวเมื่อเช้าแล้วเย็นนี้ก็ต้องเสียชีวิตแล้วนะครับนะ ใช่ครับมันอาจจะเป็นความโชคร้ายอย่างหนึ่งก็จะมองอย่างนั้นก็ไม่ผิดอะไรนะครับเพราะว่านั่นหมายความว่านาฬิกาทรายของคุณนั้นก็คือทำงานคุณมีชีวิตอยู่อีกเพียงแค่ไม่นานตามที่คุณพอจะกำหนดได้พอที่คุณจะรู้คร่าวๆได้ในเบื้องต้นนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมกลับมองอีกมุมหนึ่งเป็นมุมกลับนะ คืออันนี้เป็นวิธีคิดของผม ซึ่งผมอยากจะแชร์ให้ทุกคน แต่ว่าอันนี้ก็ต้องพูดตามตรงๆเลยว่า ผมก็ยังไปไม่ถึงจุดที่นาฬิกาทรายชีวิตของผมทำงานเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเมื่อเมื่อเมื่อมันถึงเวลานั้นจริงๆเนี่ยผมอาจจะไม่ได้คิดแบบนี้แล้วก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมรู้ตัวว่าผมจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานเงี้ยผมก็อาจจะไม่ได้คิดแบบนี้แล้วก็ได้ แต่อันเนี้ยเป็นวิธีคิดณตอนนี้ที่ผมคิดได้ขึ้นมา และผมอยากจะเอามาแชร์กับทุกคนก็คือ ผมคิดว่าหากว่านาฬิกาทรายชีวิตของผมทำงาน ผมรู้ตัวว่าผมอยู่ได้อีกไม่นานเนี่ยผมขอคิดมุมกลับแล้วกัน ผมขอคิดว่ามันคือความโชคดีแล้วกัน ถามว่าทำไมผมถึงคิดว่ามันคือความโชคดี นั่นก็เพราะว่ามันทำให้เราวางแผนได้ว่าเราจะมีชีวิตได้อีกนานแค่ไหน เราจะเหลือเวลาในการทำประโยชน์ทำคุณค่าให้กับโลกและสังคมได้อีกนานแค่ไหน เราจะเหลือเวลาในการแชร์ข้อมูลดีๆ แชร์ประโยชน์ให้กับผู้อื่นได้อีกนานแค่ไหน เราจะเหลือเวลาในการวางแผนอยู่กับคนที่เรารัก ได้นานแค่ไหน เราจะวางแผนได้ว่าเราจะมีเวลาในการไปเที่ยวในที่ที่อยากไปกินในสิ่งที่อยากกินได้อีกนานแค่ไหน เพราะทุกอย่างมันมีกรอบเวลาเกิดขึ้นแล้ว เราจะวางแผนได้ง่ายขึ้นครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีนาฬิกาทรายประจำตัว คุณก็จะไม่รู้เงื่อนไขว่าคุณจะมีชีวิตอยู่ได้อีกนานแค่ไหน เพราะฉะนั้นแล้วคุณอาจจะคิดว่าความตายเป็นเรื่องไกลตัว และคุณก็จะใช้ชีวิตแบบ เราเรียกว่าใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเอื่อยๆ โดยที่แบบไร้จุดหมาย หรือว่าอาจจะใช้ชีวิตแบบโอ้สุรุ่ยสุร่ายไปเลยอะไรเงี้ยไปกับสิ่งที่มันแบบไม่ถูกต้อง หรือว่าไปกับสิ่งที่มันแบบไม่ควรจะเป็นอะไรเงี้ยเสียเวลาโดยที่ไม่จำเป็นใช้เวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ เพราะอะไรเพราะว่าคุณมีความรู้สึกว่าคุณมีชีวิตอยู่ได้อีกนานไงคุณไม่คิดถึงความตายอ่ะเพราะว่าด้วยความที่ว่าแบบมันไม่ได้มีแบบเรื่องเกี่ยวกับความตายเข้ามาในสมองใช่ไหมเพราะว่าด้วยความที่ว่านาฬิกาทรายชีวิตของคุณมันยังไม่มีมันยังมันยังไม่เกิดขึ้นอ่ะคุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะตายเมื่อไหร่อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ใช้ชีวิตแบบอู้เสพสุขอย่างมีความสุขสุรุ่ยสุร่ายไปวันๆอะไรแบบนี้ใช้ชีวิตอย่างไร้ประโยชน์อะไรแบบนี้ทำอะไรแต่แบบเรื่องที่แบบไร้สาระหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่สร้างสรรค์หรือที่มันไม่มีประโยชน์อันที่จริงแล้วมันไม่ได้ผิดนะครับถ้าคุณจะทำคุณทำได้นะมันไม่ได้แย่หรือว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดอะไรนะคุณสามารถทำมันได้นะครับคุณอยากทำอะไรมันก็ทำไปถ้าเกิดว่ามันเป็นชีวิตของคุณนะนะถ้าเกิดว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันไม่กระทบกับใครนะครับและมันไม่ทำให้ใครเดือดร้อนและตัวคุณเองไม่เดือดร้อนนะครับคุณอยากทำคุณก็ทำไปนะครับมันไม่ได้ผิดเพียงแค่ผมมองว่า เราจะจัดการวางแผนในการให้คุณค่าแก่เวลาในการใช้ชีวิตที่เหลือเนี่ยไม่ได้เท่านั้นเองเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ได้อีกนานแค่ไหนเราจะมองว่าความตายเป็นเรื่องไกลตัวแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าผมรู้ตัวว่าผมอยู่ได้อีกเพียงแค่สามปีแบบเนี้ยผมมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้อีกแค่นี้นะผมก็จะวางแผนแล้วว่าภายในปีนี้ผมจะทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับคนอื่นบ้างภายในปีนี้ผมจะทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับตัวเองบ้างภายในปีนี้ผมจะทำอะไรที่เป็นการสร้างความสุขให้กับตัวเองและ เพื่อนๆและคนอื่นที่เรารักหรือใครก็แล้วแต่อะไรแบบนี้นะครับนะก็เลยมองว่านาฬิกาทรายชีวิตเนี่ยมันไม่ได้แย่เสมอไปนี่คือข้อคิดหนึ่งที่อยากจะแชร์ให้กับทุกๆคนครับนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีดีและมีเสียในตัวอยู่ที่ว่าคุณเลือกที่จะมองมุมไหนครับสุดท้ายผมก็อยากจะฝากบอกเอาไว้ว่าอันนี้ก็เป็นข้อคิดหนึ่งนะครับในมุมมองของผมที่เกี่ยวข้องกับความตายนะครับที่ผมอยากจะมาแชร์ให้กับทุกคน ให้เป็นข้อคิดกับทุกคนว่าเออเราเนี่ยมีมุมมองเกี่ยวกับความตายแบบนี้นะอะไรแบบนี้แล้วก็อยากจะมาแชร์เรื่องราวดีๆที่เป็นประโยชน์ให้กับทุกคน ผมหวังว่าทุกคนเนี่ยจะใช้ชีวิตอย่างมีสติและที่สำคัญที่สุดก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ไม่มีอะไรอยู่จริงเป็นสิ่งสมมุติทั้งนั้นที่เราเรียกว่าโลกของอนัตตาครับนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นตัวตนอย่างแท้จริงเลยทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมาชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็ต้องมีวันที่สูญสลายดับสิ้นไปไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไปครับนะแม้กระทั่งแบบความรักของเราอะที่เราคิดว่าความรักของเราเนี่ยจะอยู่ตลอดไปความเป็นจริงไม่มีทางอยู่ตลอดไปครับธรรมชาติของความรักสักวันหนึ่งก็ต้องดับสูญนะครับสักวันหนึ่งเราก็ต้องจากคนที่เรารักไปไม่จากเป็นก็จากไปนี่คือสัจธรรมของชีวิต เพราะฉะนั้นแล้วหากเราเข้าใจจุดนี้เนี่ยเราก็จะรู้ว่าเราจะใช้ชีวิตให้มีค่ามากที่สุดตราบที่เรายังมีลมหายใจอยู่เพราะเราไม่รู้เลยว่าเราจะตายเมื่อไหร่เพราะฉะนั้น จงใช้ชีวิตที่มีอยู่ทุกวันนี้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเถอะครับนะอะไรที่เป็นประโยชน์ได้อะไรที่มันทำแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีก็ทำไปนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนและสุดท้ายขอให้เราทำในสิ่งที่เราอยากทำและตั้งใจทำมากที่สุดในวันที่ยังมีโอกาสทำอยู่เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันมีตัวตนอยู่เพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราวสักวันหนึ่งหากว่าคุณ เสียชีวิตไปคุณจะได้ไม่เสียใจที่คุณได้ทำตามปณิธานที่คุณคาดหวังไว้แล้วเพราะว่าเมื่อคุณได้ทำตามปณิธานที่คุณคาดหวังไว้แล้วนั้นนั่นหมายความว่าคุณไม่มีอะไรที่จำเป็นที่ต้องมาเสียดายกับการที่เกิดขึ้นของชีวิตของคุณในครั้งหนึ่ง เวลาหนึ่งในโลกนี้อีกต่อไปแล้วครับ นี่คือแนวคิดดีๆจาก P สุรเชษฐ์ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ